สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยมองแกว่งตัวขึ้นต่อนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ถือว่าในช่วงบ่ายเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ประเด็นในเชิงบวกที่ดูเด่นๆจริงๆอาจจะยังไม่ได้ จับต้องได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามองในแง่ของการปรับขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐมีส่วนในเชิงเซนติเมนต์อยู่มากพอสมควรนะคะ ความหวังของตัววัคซีนเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่กล่าวมาตั้งแต่ตอนเช้านะคะที่ว่า สหรัฐเนี่ยจะให้ฉีดพลาสมานะคะให้กับการรักษาตัวผู้ป่วยนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็ดูเหมือนจะมีคำเตือนออกมาจากทาง ดับเบิลยู เอช โอ นะคะว่าการทดลองเนี่ยอาจจะยังยังดูมีจำนวนไม่ได้มากเพียงพอที่จะสามารถสรุปได้ว่ามันมีความสำเร็จ ในวิธีการดังกล่าวนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะก่อนที่จะเอาไปใช้ในวงกว้างนะคะก็คงต้องทำการทดลองจริงๆจังๆแล้วก็ประเมินผล ที่แน่นอนออกมาก่อนนะคะได้เป็นคำเตือนออกมานะคะแต่ว่าในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็ได้แรงหนุนจากเรื่องของการฟื้นตัว ของตัวหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีค่อนข้างมากนะคะผลักดันตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยขึ้นไปทำ all time high อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือว่าง่ายๆคือ วิ่งขึ้นไปเหนือดัชนีในช่วงก่อนที่จะมีประเด็นในเรื่องของโควิดเข้ามาช่วงต้นปีนะคะ ซึ่งการทำ all time high ในครั้งนี้เนี่ยเป็นแรงหนุนการฟื้นตัวหลักๆมาจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าตัวหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยได้ประโยชน์ค่อนข้างจะมากนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะส่วนอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยผลกระทบยังเป็นเชิงลบอยู่นะคะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการท่องเที่ยวก็มองว่าน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างยากนะคะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของพัฒนาการของ ตัววัคซีนหรือว่ายารักษาโรคยารักษาตัวโควิด สิบเก้า ที่เป็นความหวังเข้ามาเป็นระยะก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวน่าจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปแต่ sentiment ในเชิงของการลงทุนตรงนี้ที่เกิดขึ้นจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ผลักดันตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำ all time high เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีส่วนหนุนนะคะทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราน่าจะได้อานิสงส์บ้างนะคะแต่เรายังคิดว่าการฟื้นตัวของเราเนี่ยจะถูกจำกัดด้วย valuation ของตัวตลาดของหุ้นของเราเองอย่างที่เราเ, เรียนบอกไปเมื่อวานนี้นะคะว่า ถือว่า valuation ของตลาดหุ้นไทยค่อนข้างจะตึงตัวนะคะด้วย พี อี ที่อยู่ในระดับสูงนะคะเพราะว่า อี พี เอส เราถูก ปรับลงกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมี upside ที่ดูค่อนข้างจะจำกัดกว่าที่อื่นๆนะคะที่เหลือเนี่ยก็คงต้องตามปัจจัยอื่นๆต่อไปนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นข้างนอกเราให้น้ำหนักกับสองประเด็นก็คือในเรื่องของ ตัวความสัมพันธ์สหรัฐจีนนะคะซึ่งจะมีพัฒนาการทั้งในส่วนของ Trade War ในส่วนของ Tech War นะคะต้องต้องติดตามต่อกันอย่างใกล้ชิดนะคะอย่างตัว Tech War เนี่ยเรื่องของ TikTok เองเนี่ยเมื่อวานนี้เขาก็ทำตามคำที่เขาได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อวานนี้ ByteDance ก็ยื่นฟ้อง ตัวรัฐบาลสหรัฐไปนะคะว่า เป็นการปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าตัวเขาเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงนะคะ ก็ถือว่าตัว Tech War เนี่ยยังไม่ได้มีวี่แววในเชิงบวกที่ชัดเจนนะคะแต่ในส่วนของ Trade War เนี่ยความหวังที่เคยโปรยเอาไว้นะคะในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วว่าเอออาจจะมีการกลับมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งได้ถ้ามีการนัดหมายได้ตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นในเชิงบวกเข้ามาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราให้น้ำหนักกับตัวความสัมพันธ์ของสหรัฐจีนนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของพัฒนาการของตัวโควิด สิบเก้า ทั้งในส่วนของการแพร่ระบาดของโรคแล้วก็ทั้งในส่วนของวัคซีนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะให้สองประเด็นนี้สำหรับข้างนอกนะคะส่วนข้างในของเราเองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของประเด็นการติดตามพัฒนาการทางด้านการเมืองภายในนะคะว่าจะเข้ามาซ้ำเติมตัวสถานการณ์โควิดหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น สองสาม ปัจจัยที่จะต้องตามดูเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวของเซ็ตเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในกรอบที่ไม่ได้ไกลมากนะคะเพราะฉะนั้นเราเทรดอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยมาค่อนข้างนานมากแล้วนะคะก็คิดว่าน่าจะยังคงแกว่งอยู่ในกรอบอยู่นะคะ การเล่นหุ้นในช่วงนี้นะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของการ selective แล้วก็เทรดเป็นรอบไปนะคะเพราะว่าแกว่งกันไม่ค่อยได้ไปไหนไกลเท่าไหร่แล้วก็ catalyst ที่ดูชัดเจนจริงๆยังไม่ได้มีมากเท่าไหร่นะคะบ่ายเมื่อวานนี้สำหรับตัวการปรับ portfolio model ของเรานะคะเรา take profit ตัว เอส ที จี ที ออกไปที่แปดบาทเอ่อ แปดสิบจุดเจ็ดห้า นะคะบวกไป สามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเราเข้าซื้อตัว Asian กับตัว แบม เข้ามานะคะ บี เอ เอ็ม นะคะเพราะฉะนั้นถือต่อสองตัวนะคะสำหรับ Asian เป้าทำกำไรที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ตั้งจุดตัดขาดทุนที่ สิบบาทห้าสิบ นะคะส่วน แบม เนี่ยเป้าทำกำไรที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะคะจุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ ยี่สิบสามจุดสาม นะคะแล้วก็ Technical Pick ของเราในวันนี้นะคะหุ้นสามตัวของเรานะคะก็จะเป็นตัว Centel อาร์ เอส แล้วก็ตัว ที โอ เอ ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มท่องเที่ยวนะคะโดยแม้ว่าจะปลดล็อกน่านฟ้าแล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะแต่ว่ากับเฉพาะต่างชาติที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ต้องเข้ามาเป็นไปตามเงื่อนไขของภาครัฐนะคะทำให้ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะยังไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ รวมเจ็ดเดือนของปีหกสามนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะอยู่ที่ หกจุดหกเก้า ล้านคนนะคะปรับตัวลดลงจากปีก่อนหน้า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยยังไม่มีแนวโน้มที่จะเปิดประเทศนะคะซึ่งสอดคล้องกับการคาดการณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะคาดนักท่องเที่ยวในปีนี้นะคะจะอยู่ที่เพียงเจ็ดล้านคนนะคะลดลงจากปีก่อนหน้านะคะที่ สามสิบเก้าจุดแปด ล้านคนนะคะ โดยการควบคุมโรคระบาดนะคะทำได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็การผ่อนคลายมาตรการต่างๆของรัฐบาลนะคะส่งผลให้การเดินทางแล้วก็การท่องเที่ยวในประเทศเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะคะรวมถึงแรงกระตุ้นจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะซึ่งคาดว่าจะมีแนวโน้มปรับนะคะเพิ่มสิทธิ์จากเดิมเฉพาะกับบุคคลธรรมดานะคะเป็นนิติบุคคลนะคะแล้วก็ที่พักสูงสุดจากเดิมห้าคืนเป็นสิบคืนนะคะแล้วก็เพิ่มค่าตั๋วเครื่องบินนะคะเป็น สองพัน บาทนะคะจากเดิม หนึ่งพัน บาท จะเสนอที่ประชุมครม.นะคะคาดวันนี้นะคะซึ่งน่าจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการจับจ่ายแล้วก็หนุนท่องเที่ยวในประเทศดีขึ้นนะคะสำหรับโครงการ Travel Bubble นะคะยังไม่คืบหน้านะคะ ด้านราคาหุ้นนะคะทางฝ่ายมองว่ารับปัจจัยบวกไประดับหนึ่งแล้วนะคะลดคำแนะนำเป็นลงทุนน้อยกว่าปกตินะคะแล้วก็สลับมาเลือกตัว CENTEL นะคะเป็น top pick ของกลุ่มนะคะแทนเอราวัณนะคะเนื่องจากมองว่าคาดจะฟื้นตัวดีกว่ากลุ่มนะคะจากได้ธุรกิจอาหารหนุนนะคะแล้วก็มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งนะคะเพียงพอต่อการรองรับผลกระทบในปัจจุบันได้ค่ะ
ค่ะก็ขอมาพูดตัว เอ็น อี อาร์ ก่อนนะคะเนอร์นะคะก็งบสอง quarter สองเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าคาดส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของกำไรพิเศษนะคะก็คือในเรื่องของการโอนกลับตัว เอ่อค่าเงินเขาเอ่อตัวกำไรที่ยังไม่ได้วัดมูลค่าเข้ามานะคะเจ็ดสิบห้าล้านแต่ว่าดู operation เนี่ยก็ยัง ใกล้เคียงกับที่คาดการไว้นะคะทางฝ่ายมีการปรับในส่วนของประมาณการปีหกสามขึ้นจากเดิมนะคะต้องบอกว่าแนวโน้มในครึ่งปีหลังเนี่ยจะดีกว่าที่เคยคาดไว้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของตัวปริมาณการขายนะคะ ทั้งจากลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่นะคะอีกทั้งในส่วนที่จะมีนัยยะกับปีนี้คือลูกค้าใหม่ก็คือตัว Triangle นะคะลูกค้าเดิมก็คำสั่งซื้อก็ยังเพิ่มเช่นกันนะคะ ปีหกสามปรับยอดขายเป็น หนึ่งห้าหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะยอดขายนะคะส่วนปริมาณการขายเนี่ยเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายเฉลี่ยลดลงสี่นะคะ Margin ดีขึ้นนะคะจากต้นทุนการผลิตที่ลดลงการขายยางมิกเจอร์ที่มากขึ้นนะคะ ปรับกำไรสุทธิเป็นแปดร้อยสามล้านบาทเพิ่มขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อสำหรับในปีหกสี่เองเนี่ยคาดว่าแนวโน้มตัวการดำเนินงานยังฟื้นตัวได้นะคะหลังตัวเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะตามการคาดการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ นี่ค่ะที่คาดว่าปีหกสี่เนี่ยจะกลับมาเติบโตได้ประมาณสัก ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะโดยตลาดหลักๆที่ ประเทศหลักๆที่มีการเติบโตได้ดีก็คืออินเดียนะคะซึ่งน่าจะเป็นลูกค้าใหม่ในปีหน้านะคะแล้วก็จีนเองเนี่ยก็ยังเติบโตได้ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดย เอ็น อี อาร์ เนี่ยก็ยังมีแผนจะขยายตลาดใหม่ๆเพิ่มนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะรอให้หลังโควิดคลี่คลายทำให้การเปิดประเทศได้เนี่ย ทำให้ลูกค้าเนี่ยจะกลับมาตรวจโรงงานได้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะน่าอนุมัติเพิ่มในปีหกสี่นะคะสำหรับปีหกสี่เนี่ยต้องบอกว่า ตัว long term contract เนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะตรงนี้เนี่ยก็คิดเป็นประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคาดการณ์ปริมาณการขายปีหกสี่นะคะ ทางฝ่ายปรับยอดประมาณการและกำไรเพิ่มนะคะโดยยอดขายเนี่ยเพิ่ม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ ล้านนะคะ volume เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขอโทษนะคะ volume เนี่ยอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบหก ตันนะคะราคาขายเฉลี่ยเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ ก็ส่วนตัวอัปเดตตัวโครงการใหม่นะคะที่จะเป็นปลายน้ำเนี่ยก็น่าจะเป็น ถ้าจะส่งผลต่อการดำเนินงานเนี่ยน่าจะเป็นปี หกห้า เป็นต้นไปนะคะโดยในปี หกสี่ เนี่ยหลักๆก็คือจะมีแผนในเรื่องของการก่อสร้างโรงงานนะคะเงินลงทุนก็ประมาณสองร้อยล้านบาทนะคะแต่ว่าจะมีผลก็คือต่อผลประกอบการทั้งในเรื่องของยอดขายเนี่ยน่าจะเป็นปี หกห้า นะคะตัว เอ็น อี อาร์ เนี่ยทางฝ่ายก็มองว่าจีนเนี่ยหลังกับคลายล็อกดาวน์แล้วก็เรื่องโควิดที่คลี่คลายลงนะคะคำสั่งซื้อก็กลับเข้ามานะคะราคาปัจจุบันเนี่ยซื้อขายบน พี อี ประมาณสักแปดเท่านะคะหรือตอนนี้ก็น่าจะต่ำกว่าเราด้วยซ้ำนะคะสำหรับปี หกสาม นะคะแล้วก็เจ็ดเท่าในปี หกสี่ นะคะ Dividend Yield ก็ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะคงคำแนะนำซื้อปรับราคาพื้นฐานเป็น สี่บาทหกสิบ นะคะ
ตัว Index Living Mall นะครับ ไอ แอล เอ็ม นะครับก็คาดการณ์แนวโน้มในไตรมาสสามนะฮะดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของภาวะเศรษฐกิจอยู่นะครับโดยแนวโน้มในไตรมาสสามเนี่ยรายได้แล้วก็กำไรถ้าหากมาดูในครึ่งปีแรกนะครับเราจะพบว่ากำไรแล้วก็รายได้เนี่ยปรับตัวลดลงไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากตัวโควิดนะครับแต่หากภาพในไตรมาสสามเนี่ยดูดีขึ้นนะครับหลังกลับมาเปิดสาขานะครับส่งผลให้การดำเนินงานฟื้นตัวนะครับอย่างไรก็ตามรายได้ก็ยังได้รับแรงกดดันจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับโดยยังคงโดยตัว ไอ แอล เอ็ม เนี่ยยังคงเน้นควบคุมค่าใช้จ่ายต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งมีแผนขยายธุรกิจนะครับกับ เอส ซี จี นะครับแล้วก็บุญถาวรในรูปของแบบ Partnership นะครับโดยอาศัยจุดแข็งของแต่ละฝ่ายนะครับผลตอบแทนก็จะเป็นในรูปแบบของ Profit Sharing นะครับส่วนเป้าใหญ่ๆเนี่ยยังคงเป้าเหมือนเดิมนะครับโดยหนึ่งก็คือในเรื่องของคงเป้าอัตรากำไรขั้นต้นนะครับจะเพิ่มขึ้น หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสาม นะครับซึ่งมองว่าจะทำได้เนื่องจากหลังเปิดสาขานะครับอัตรากำไรขั้นต้นของสาขานะครับจะช่วยสนับสนุนนะครับจากเอ่อ จากอัตรากำไรขั้นต้นนะครับที่ดีกว่างานโครงการนะครับสองก็คือคงเป้าลดสินค้าคงคลังนะครับ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทในปี หกสาม นะฮะซึ่งในครึ่งปีแรกเนี่ยก็ลดลงไปได้แล้วถึง แปดร้อย เอ่อ สี่ร้อยแปดสิบสี่ เอ่อ ล้านบาทนะครับสามก็คือปรับเป้าการลดของ เอส จี แอนด์ เอ จาก สอง เอ่อ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาเป็น สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากรายได้ที่ลดลงทำให้อัตรา เอ่อ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ย มีความผันผวนนะครับ เอ่อเราบนมุมมองนะครับภาพที่ดีขึ้นนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็สามารถความสามารถในการควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะครับทำให้ทางฝ่ายเนี่ยยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะครับโดยเป้าหมายนะครับของ ไอ เอ เอ Consensus เนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดห้าห้า บาทนะครับตัวดูโฮมนะครับ กำไรในครึ่งปีแรกนะครับปรับตัวลดลงไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นผลจากการปิดสาขาในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับก็เลยส่งผลกระทบต่อรายได้ให้ปรับตัวลดลงไป สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงไป ห้าสิบ basis point มาอยู่ที่ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้เองก็มี เอส จี แอนด์ เอ เพิ่มขึ้นนะฮะเนื่องจากค่าเสื่อมของสาขาเพชรเกษมแล้วก็ทูโกที่เปิดเพิ่มนะฮะก็เลยส่งผลให้ตัวกำไรเนี่ยปรับลดลงดังกล่าวนะครับ หลังจากคลายล็อกดาวน์นะครับตัว Same Store Sales Growth ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมาบวกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยในไตรมาส สาม Q to date นะฮะกลับมาเป็นบวกเอ่อก็เป็นบวกเช่นกันนะครับทั้งนี้เนี่ยยอดขายในต่างจังหวัดปรับตัวดีกว่าในกรุงเทพนะครับโดยสาขาเอ่อโดยเฉพาะสาขาที่อุบลนะครับที่ปีก่อนเจอน้ำท่วมนะครับก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยลดลงไปสามร้อยล้านบาทนะครับณสิ้นมิถุนาหกสามนะดูโฮมมีสาขาไซส์ L นะครับสิบแห่งนะครับโดยเปิดเพิ่มอีกหนึ่งแห่งในเดือนกรกฎาคมที่สุรินทร์นะฮะแล้วก็จะเปิดที่มาบตาพุดปลายเดือนปลายไตรมาสสามนะครับสำหรับสาขาที่แหลมฉบังก่อสร้างล่าช้านะฮะและจะเลื่อนไปเปิดในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับในส่วนของสาขาทูโกที่มีแปดแห่งแล้วก็มีแผนจะเปิดเพิ่มอีกเจ็ดแห่งนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้นะฮะซึ่งสาขาทูโกเนี่ยได้มีการลดลงจากตั้งเป้าไว้เก้าสิบแห่งในปีหกห้านะครับแต่มองว่าแผนการปรับลดสาขาทูโกเนี่ยจะกระทบกับกำไรไม่มากนะฮะเนื่องจาก เป็นสาขาขนาดเล็กนะฮะแต่ค่าใช้จ่าย ค่าจะสูงจากค่าเสื่อมนะฮะที่จะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวดูโฮมเราแนะนำถือนะครับส่วนราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ระหว่างปรับนะครับ ตัว ไวส์ นะครับ ไตรมาสสองเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับผลบวกจากตัวโควิดนะครับโดยกำไรเนี่ยเติบโตขึ้นถึง สี่ร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year มาอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านบาทนะครับ โดยผลดีที่ได้รับก็คือเนื่องจาก จากการเกิดโควิดมีการล็อกดาวน์นะครับทำให้การขนส่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ของลูกค้าเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะครับอีกทั้งค่าบริการขนส่งทางอากาศเนี่ยปรับตัวขึ้นมากนะครับเนื่องจาก supply ที่หายไปจากการหยุดบินของสายการบินต่างๆนะฮะจึงทำให้บริษัทย่อยที่ฮ่องกงและสิงคโปร์เนี่ยผลประกอบการดีขึ้นมากนะครับอีกทั้งตัว อี ที แอล นะครับที่ให้บริการขนส่งข้ามพรมแดนนะครับก็มีผลประกอบการที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับแล้วก็พลิกเป็นกำไรจากปีก่อนที่ขาดทุนนะครับ สำหรับในครึ่งปีหลังนะครับแนวโน้มยังดีนะครับเนื่องจากโดยปกติจะเป็น high season ของธุรกิจนะครับแม้ค่าบริการเนี่ยจะเริ่มลดลงนะครับแต่ปริมาณการขนส่งเนี่ยสูงขึ้นนะครับทำให้ ทั้งจากลูกค้าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะลูกค้ารายใหม่แล้วก็ลูกค้าในอุตสาหกรรมอื่นๆที่เริ่มกลับมาผลิตนะครับอีกทั้งยังเข้าซื้อหุ้นไวส์สิงคโปร์เนี่ยจากเดิมที่ถือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะทำให้การรับรู้กำไรเนี่ยได้เพิ่มขึ้นแล้วก็จะยังมีการให้บริการใหม่ๆเพิ่มขึ้นในครึ่งปีหลังด้วยนะครับ เอ่อเราจะมีการปรับประมาณการในปีนี้ขึ้นนะฮะหลังจากในครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรออกมาดีแล้วก็ใน ครึ่งปีหลังเนี่ยยังมีแนวโน้มดีต่อเนื่องนะครับส่วนในปีหกสี่เนี่ยหลังโควิดคลี่คลายนะครับแม้จะมองว่าราคาค่าบริการเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นนะฮะแต่ปริมาณน่าจะสูงขึ้นจากการกลับมาดำเนินงานธุรกิจนะครับในประเทศต่างๆที่มีมากขึ้นนะครับเราแนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับราคาพื้นฐานในปีหกสี่ก็อยู่ระหว่างปรับนะครับ
ครับสำหรับราคาทองคำนะครับเอ่อเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามที่ทางฝ่ายคาดนะครับว่าผันผวนในกรอบกว้างนะครับก็วันนี้ปรับตัวขึ้นนะครับทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญนะครับแล้วก็เผชิญกับแรงขายทำกำไรนะครับก็ลงมาแกว่งตัวแถวแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ก็เมื่อวานนี้ปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำผันผวนนะครับจะเป็นเรื่องของตัว dollar index นะครับที่ก็เมื่อวานนี้ก็ผันผวนเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังคงแข็งค่ายืนเหนือระดับ เก้าสิบสาม จุดได้ติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้วนะครับ ซึ่งตัวปัจจัยที่ทำให้ dollar index เนี่ยแข็งค่าขึ้นวันนี้จะเป็นเรื่องของการ ค่าเงินปอนด์ครับเมื่อวานนี้มีการอ่อนค่าลงนะครับซึ่งค่าเงินปอนด์เป็นส่วนผสมหนึ่งของ dollar index ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตัวเคสที่ว่าในการเจรจากับทางสหภาพยุโรปเนี่ยกับทางอังกฤษนะครับหรือหรือเรียกกันว่าเป็นตัว post Brexit ตัวตัวเงื่อนไขตัวนี้ครับผมยังไม่มีความคืบหน้าเลยซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เจรจากันมากว่าเจ็ดครั้งแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เป็นปัจจัยหลักครับที่ทำให้ปอนด์เมื่อวานอ่อนค่า นะครับก็ส่งก็หนุนให้ตัว dollar index แข็งค่าขึ้นนะครับ ในส่วนของทางด้าน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust วันนี้นะครับก็ยังคงถือครองทองคำนะครับไว้ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ตันนะครับติดต่อกันเป็นวันที่หกแล้วนะครับก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆซึ่งก็ตรงนี้ก็มองว่าเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ทองคำเนี่ยยังคงผันผวนในกรอบแล้วก็ยังไม่มีแรงหนุนเข้ามาหลักๆช่วยดันราคาขึ้นไปนะครับ โดยในวันนี้นะครับก็มองว่าทองคำเนี่ยน่าจะผันผวนในกรอบทิศทางลงเป็นหลักนะครับแต่ยังยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้ซึ่งคืนนี้นะครับตอนสามทุ่มก็ติดตามสองตัวเลขสำคัญครับจะเป็นในส่วนของ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคครับเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ตัวยอดขายบ้านใหม่ นะครับเดือนกรกฎาคมที่ทั้งสองตัวเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับก็จะเป็นแรงหนุนให้กับ dollar index แล้วก็อาจจะทำให้ตัวทองคำเนี่ยอยู่ในแดนการอ่อนเอ่อการปรับปรับตัวลงนะครับแล้วก็อาจจะมีการทดสอบแนวแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้นะครับ สำหรับตัวมุมมองตลาดแล้วก็ทองคำจบเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ สำหรับ